10 เรื่องจริงเกี่ยวกับ computer ที่คุณยังอาจไม่เคยรู้ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับถ้าให้พูดถึงเรื่อง computer นะครับ หลายๆ คนต้องใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนนะครับ คุ้นเคยกับมันดีอยู่กับมันมาเป็นระยะเวลานาน แต่หารู้ไหมว่า computer ของเราเนี่ยนะครับ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน และมีข้อเท็จจริงเรื่องที่น่ารู้อีกมากมายที่คุณยังอาจไม่เคยรู้ เรื่องเหล่านี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันดูครับ ข้อที่ 1 computer เครื่องแรกมีน้ำหนักที่มากถึง 27,000 กิโลกรัม computer เครื่องแรกของโลกมีชื่อว่า ENIAC เป็นคำย่อมาจาก Electronic Numerical Integrator and Computer ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นในปีคศ 1946 ช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยชาวอเมริกันชื่อดร.จอห์นวิลเลียม มัลคลี ซึ่งใช้พื้นฐานมาจากเครื่อง Atanasoff Berry Computer มาพัฒนาต่อยอด โดยการพัฒนา ENIAC ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากกองทัพสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ในการคำนวณวิถีกระสุนของปืนใหญ่เป็นหลัก สกุลเงินมากกว่า 90% ของโลกใบนี้เนี่ยอยู่บน computer 92% ของสกุลเงินบนโลกใบนี้เป็นสกุลเงินแบบดิจิทัล ซึ่งมีความหมายว่าเงินส่วนใหญ่ที่คุณทำธุรกรรมการเงินต่างๆ เพื่อใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ ซึ่งสกุลเงินดิจิทัลมักเป็นเงินแบบกระจายอำนาจที่ออกแบบมาเพื่อใช้บนอินเทอร์เน็ต เช่น บิตคอยน์หรือสกุลเงินต่างๆ ในโลกออนไลน์ที่เกี่ยวกับ computer และมีเพียงประมาณ 8% ทั่วโลกเท่านั้นที่เป็นสกุลเงินสด และคาดว่าในอนาคตคุณอาจจะไม่ต้องพกเงินสด คุณจะสังเกตได้ว่าทุกวันนี้คุณสามารถจับจ่ายใช้สอย โดยที่ไม่ต้องพกเงินไปไหนต่อไหนได้ แม้กระทั่งการเก็บเงินออมในสมัยนี้ส่วนมากมักจะอยู่ในรูปแบบบัญชีออนไลน์มากกว่าการเก็บเงินในตู้เซฟเหมือนคนสมัยก่อนๆ ข้อที่ 3 เมาส์ computer ตัวแรกของโลกทำมาจากไม้สำหรับผู้ที่คิดค้นเมาส์เป็นคนแรกของโลกก็คือดักลาส คาร์ล แองเกิลบาร์ตในปี 1964 เป็นวิศวกรและนักประดิษฐ์ที่เป็นผู้บุกเบิก computer และอินเทอร์เน็ตในยุคแรกๆ ซึ่งทำให้ทุกคนในวงการ computer ต่างตกตะลึงกับการใช้งานเมาส์ที่สามารถควบคุมและใช้งานได้อย่างง่ายดายการจับเคลื่อนไหวโดยใช้เฟืองล้อ 2 อัน ตัวเมาส์ทำจากไม้ และมีอิทธิพลอย่างมากในวงการ computer จนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้เราต่างรู้จักเมาส์ computer กันทั่วโลก และเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผู้ใช้ computer ไม่สามารถขาดไปได้อย่างแน่นอน ข้อที่ 4 แฮกเกอร์ที่เขียนไวรัส 70% ทำงานในองค์กรอาชญากรรม เชื่อไหมครับว่าไวรัส computer เนี่ยล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมนะครับ อาจจะฟังดูเหมือนหนัง แต่หน่วยงานของรัฐบาลตรวจสอบความเชื่อมโยงการแพร่กระจายของไวรัส computer ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีแต่ละปี มันมีความเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญต่างกังวลเรื่องโค้ดที่เป็นอันตราย หรือไวรัส computer รุ่นใหม่ อาจฝังตัวอยู่ในระบบ computer ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการโจมตีทางอาชญากรรม โดยมีเป้าหมายทางธุรกิจองค์กรในประเทศและต่างประเทศได้ สำหรับแฮกเกอร์ในต่างประเทศที่มีโปรแกรมไวรัสมากมายฝังอยู่ในเครื่อง computer ต่างๆ และอัปเกรดตัวไวรัสอยู่ตลอดเวลา อาจจะต้องการข้อมูลเพื่อหวังผลทางธุรกิจ พวกเขาเหล่านี้สามารถนำข้อมูลของคุณไปใช้ประโยชน์ได้ หรือนำไปขายในวงการธุรกิจต่างๆ ของพวกเขาได้ และขึ้นชื่อว่าไวรัส computer นั้น ไม่ได้ส่งผลดีต่อ computer ของพวกเราอย่างแน่นอนสำหรับแฮกเกอร์ที่เขียนไวรัสมากกว่า 70% ทำงานให้กับองค์กรอาชญากรรม ข้อที่ 5 โปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกเป็นผู้หญิง ถ้าหากกล่าวถึงโปรแกรมเมอร์หญิงแล้ว หลายๆ คนคงจะคิดถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Hidden Figure
The IBM Data Processing System. We have to know how to program.
ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับ โปรแกรมเมอร์หญิงคนแรกของโลกต้องย้อนกลับไปเมื่อ 200 ปีที่แล้วเลยทีเดียวนะครับ โดยเขามีนามว่าเอดา เลิฟเลชเป็นนักคณิตศาสตร์และนักเขียนชาวอังกฤษเกิดในปี 1815 ครับ ได้รับการยอมรับนับถือว่าเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกสำหรับการเขียนอัลกอริทึมสำหรับ computer ในช่วงกลางปี 1800 computer ไม่มีสามัญสำนึกในการทำงาน ดังนั้นอัลกอริทึมจึงเป็นอะไรที่ชัดเจนมาก หากอัลกอริทึมทำงานผิดพลาดแม้แต่น้อย computer จะไม่สามารถทำงานได้ เนื่องจากเอดา เลิฟเลชนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับ computer หลากหลายอย่าง จึงทำให้เอดา เลิฟเลชถูกยอมรับว่าเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลก เธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในปีคศ 1852 ด้วยวัยเพียง 36 ปีเท่านั้น และปีคศ 1979 กระทรวงกลาโหมสหรัฐสร้างภาษา computer มาตรฐาน ISO ขึ้นมาตัวแรกของโลก พร้อมตั้งชื่อว่า Ada เพื่อเป็นเกียรติแก่ Ada Lovelace นั่นเอง ข้อที่ 6 computer แบรนด์ดังหลายแบรนด์ถูกก่อตั้งขึ้นในโรงรถ เชื่อหรือไม่ครับว่าบริษัทเทคโนโลยีที่มีมูลค่ามากกว่าพันล้านเหรียญถูกก่อตั้งขึ้นในโรงรถ และ computer รุ่นแรกของ Apple ก็คือ Apple One ถูกผลิตและประกอบขึ้นในโรงรถแห่งนี้เช่นกัน ซึ่งโรงรถเล็กๆ จะกลายมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีอิทธิพลกับโลกใบนี้ และในปี 2017 ที่ผ่านมาสำนักงานใหญ่ของ Apple ถูกก่อสร้างขึ้นโดยมีพื้นที่มากถึง 2.8 ล้านตารางฟุต และรองรับพนักงานได้ถึง 13,000 คน และบริษัทถัดมาคือ HP หรือ Hewlett Packard โดยจุดเริ่มต้นของบริษัทมีผู้ก่อตั้งคือวิลเลียม ฮิวเลตและเดวิด แพ็กการ์ดซึ่งในขณะนั้นพวกเขาเองยังเป็นนักศึกษา ได้ใช้เงินลงทุนราว 538 เหรียญ เปิดบริษัทในโรงรถของแพ็กการ์ดโดยทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือวัด ซึ่งลูกค้ารายแรกของพวกเขาก็คือ Walt Disney ซึ่งในปัจจุบันนี้บริษัทของพวกเขากลายเป็นหนึ่งในบริษัทอุปกรณ์ computer ที่รู้จักมากที่สุดในโลก ซึ่งตัวย่อของบริษัทพวกเขาก็คือ HP เป็นชื่อที่พวกเราคุ้นเคยกันดีบน notebook นั่นเอง ถัดมาที่บริษัท Google ผู้ก่อตั้งก็คือ Larry Page และ Sergey Brin คู่หูจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ได้ก่อตั้งบริษัทของพวกเขาในโรงจอดรถเล็กๆ ของเพื่อนที่แคลิฟอร์เนีย แต่ปัจจุบันนี้ Google คือหนึ่งบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของโลก ที่ไม่ใช่แค่ Search Engine แต่ครอบคลุมทั้งวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีต่างๆ ที่ไม่สามารถหาบริษัทไหนเทียบได้ในปัจจุบัน และบริษัท Microsoft ครั้งแรกทีมงาน Microsoft ประกอบด้วยพนักงานเพียง 3 คนเท่านั้น รวมทั้งผู้ก่อตั้งอย่างบิลเกตและพอลฮันเลน แต่วันนี้บริษัท Microsoft มีพนักงานมากกว่า 120,000 คนทำงานตามบริษัทสาขาต่างๆทั่วโลก จนเคยทำให้บิลเกตกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ที่จัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes ข้อที่ 7 computer เครื่องแรกของ Apple แทบจะไม่มีอะไรเลย อย่างที่เราทราบกันดีว่าผู้ก่อตั้งบริษัท Apple มี 3 คนก็คือ Steve Wozniak Steve Jobs และ Ronald Wayne ได้ทำการสร้าง computer Apple ขึ้นในโรงรถ ซึ่งเป็น computer เครื่องแรกที่ Apple มีชื่อเรียกว่า Apple Computer หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามว่า Apple One โดยการเอาทุกชิ้นส่วนทุกอย่างมาประกอบและบัดกรีด้วยมือ Apple Computer เครื่องแรกไม่มีหน้าจอ ไม่มีคีย์บอร์ด ไม่มีอะไรเลย แม้แต่สายไฟในเคสด้วย มีแต่บอร์ดอย่างเดียว Apple Computer ถูกวางจำหน่ายในราคา 666.66 ดอลลาร์สหรัฐ ออกขายจริงในวันที่ 11 เมษายน ปี 1976 โดย Jobs นำเครื่อง computer Apple นี้ไปวางจำหน่ายที่ The Byte Shop ใน Mountain View จำนวน 50 เครื่อง ต่อมา Steve Jobs ได้รับออเดอร์จำนวนหนึ่ง จึงต้องไปเกณฑ์คนในครอบครัวและเพื่อนๆ มาช่วยกันทำกันทั้งบ้าน และโรงรถถูกแปลงสภาพเป็นโรงงานประกอบ computer ของพวกเขาเอง computer Apple ยังคงผลิตต่อไปต่อเนื่องจนถึงเดือนกันยายนปี 1977 จำนวนทั้งหมด 200 เครื่อง โดยเครื่อง Apple One ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีของ Apple และภายหลังจากที่ Apple One ได้จำหน่ายประสบความสำเร็จ ทีมงาน Apple ก็ได้ผลิตเครื่อง computer Apple II เป็นรุ่นถัดไป เรื่องที่ 8 มีไวรัส computer มากกว่า 6,000 ตัวถูกปล่อยออกมาในแต่ละเดือน computer มักเสี่ยงที่จะติดไวรัส ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยประสบปัญหา computer ติดไวรัสกันอย่างแน่นอน computer ส่วนใหญ่มักเสี่ยงที่จะติดไวรัส และทำให้เครื่องทำงานได้ช้าลง คำว่าไวรัส computer ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับผู้ใช้งาน computer คล้ายกับไข้หวัดใหญ่ที่เรารู้จักกันดี และทุกคนต้องการหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดี ไวรัส computer ก็เช่นกัน มันมีมาตั้งแต่กลางทศวรรษที่ 1980 และเป็นที่รู้จักมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไวรัส computer ทำงานควบคู่กับอินเทอร์เน็ต ยิ่งมีการเชื่อมต่อที่มากขึ้น ภัยคุกคามด้านความปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ทำให้ไวรัส computer ถูกปล่อยออกมามากกว่า 6,000 ตัวในแต่ละเดือน ส่งผลเสียให้กับผู้ใช้งาน computer กับการที่มีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกันทั่วโลก และคาดว่าในอนาคตอาจจะมีไวรัส computer ตัวใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่คนเหล่านี้ยังไม่หมดไป เรื่องที่ 9 โทรศัพท์แท้จริงแล้วคือ computer ทุกวันนี้หลายคนคงมองภาพ computer ต้องเป็น computer ตั้งโต๊ะเครื่องใหญ่ๆมีอุปกรณ์มากมายภายในนั้น แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจเสมอไป เพราะว่าโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต notebook และเกมคอนโซลล้วนแล้วแต่เป็นตัวอย่างของ computer ที่ถูกออกแบบมาในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไป มือถือก็เช่นกัน คล้ายกับ computer ขนาดพกพาที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ยิ่งถูกพัฒนายิ่งคล้ายกับ computer ตั้งโต๊ะขึ้นเรื่อยๆ และข้อที่ 10 แสงจากหน้าจอ computer เป็นอันตราย computer เองมีแสงสว่างหน้าจอที่สว่างมาก ดังนั้นการพักสายตาทุก 20 นาที จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมหรือทำงาน หากใช้ระยะเวลาที่ยาวนานอยู่กับ computer จะทำให้คุณมีอาการเมื่อยล้า ปวดตา แสบตา เคืองตา น้ำตาไหล ตาพร่ามัว และอาจจะทำให้จอประสาทตาเสื่อมได้ เนื่องจากแสงสีฟ้าสามารถทะลุเข้าไปและทำลายเซลล์ประสาทรับแสงในจอตา อาจทำให้การมองเห็นส่วนกลางแย่ลงได้ ฉะนั้นหากเป็นไปได้ทุก 20 นาที ให้ละสายตาจากหน้าจอและมองบางสิ่งที่อยู่ห่างออกไปอย่างน้อย 10 เมตร ซึ่งเหมือนกับการออกกำลังกายเพื่อดวงตาของคุณ พยายามดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับ computer ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับมีหลายเรื่องหลายข้อที่ยังไม่เคยรู้แน่นอน ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ชอบความรู้แบบนี้ครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe Under ใต้โต๊ะคอมไว้ด้วยนะครับ และวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วย วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย